งานเงินเท่านั้นที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า ได้ดีใจไหมล่ะครับเมื่อต่างประเทศยินดีต้อนรับแรงงานไทยเพราะไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ จู่โจมสนามบินสุวรรณภูมิหลังโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายเตรียมตัวไปทำงานต่างประเทศกันได้แล้วนะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้คุณทิวรัตน์อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยคุณเทียนรัตน์นวมวัฒน์รองปลัดกระทรวงแรงงานตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานในภาคเกษตรที่ประเทศอิสราเอลครับชาวยิวหรือประเทศอิสราเอลครับเขานิยมแรงงานไทยมากนะครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่ไทยเราก็ถนัดอยู่แล้วรถแรกนี้นะครับหลังโควิด สิบเก้า ประเทศอิสราเอลรับแรงงานไทยจำนวน สองร้อยสิบสี่ คนโดยแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มแรกนะครับแรงงานที่จ้างใหม่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนและกลุ่มที่สองกลุ่มแรงงานที่เคยทำงานที่ประเทศอิสราเอลอยู่แล้วแต่กลับมาพักชั่วคราวจำนวน แปดสิบสาม คนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอเป็นกำลังใจช่วงนี้นะครับ New Normal ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ จู่โจมจังหวัดปัตตานีสะพานปลาปัตตานีถูกขนานนามว่าเป็นสะพานปลาที่ไม่เคยแห้งเรือประมงขนส่งสัตว์น้ำอาหารทะเลขึ้นลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเกิดธุรกิจลูกโซ่ตามมานับหมื่นล้านบาทนายกฤษพสุเจริญกรรมการสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีพูดด้วยความขมขื่นใจจากจังหวัดที่มีรายได้ติดหนึ่งในสิบของประเทศกลับกลายมาเป็นติดหนึ่งในสามของจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศครับ
จากภาครัฐเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหา ไอ ยู ยู Fishing ตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด เรือกลุ่มหนึ่งที่กฎหมายเนี่ยบังคับให้เลือกธงก็ต้องแยกตัวออกไปอยู่มาเลเซียนะครับประมาณร้อยกว่าลำพอเรือชุดนั้นออกไปงานในจังหวัดเนี่ยเริ่มลดน้อยลงส่งผลกระทบแล้วแต่ด้วยว่าภาครัฐก็ยังออกกฎหมายนะครับบังคับเรือในประเทศอีกก็ทำให้จำนวนเรือประมงเนี่ยที่ปฏิบัติได้บ้างทำไม่ได้มั่งขาดทุนมั่งทุกอย่างนะครับทำให้เรือประมงผู้ประกอบกิจการเนี่ยลดน้อยถอยลง
เมื่อไม่มีเรือประมงออกหาปลารายได้ก็หดหายกว่าหมื่นล้านบาทเช่นกันครับคนตกงานอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนครับ
หนึ่งลำหายไปเนี่ยคนที่ตกงานก็อยู่ในนี้ครับก็ตกงานเพิ่มมากขึ้นคนขาดรายได้ณตอนนี้เนี่ยพวกเราเองก็แทบจะเหลือจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังออกทำกินอยู่
ด้วยเหตุนี้แหละครอบครัวของชาวประมงทุกระดับจึงออกมาชุมนุมประท้วง ไอ ยู ยู Fishing ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเมื่อประเทศไทยปลดใบเหลืองจาก อี ยู เป็น tier สองได้แล้วความเจ็บปวดของชาวประมงคืออะไรไปฟังครับ
คือการที่ประเทศไทยเราไปเอาปลาที่เป็นประเทศจากใบเหลืองใบแดงของ อี ยู กลับเข้ามาขายในไทยกลับเข้ามาแปรรูปและส่งออกให้ อี ยู นี่ครับมันคือความเจ็บปวดที่ชาวประมงกำลังประสบอยู่
เรือประมงก็คือต้นน้ำกลางน้ำคือไต้กงเรือลูกเรือปลายน้ำก็คือแพปลาพ่อค้าและผู้บริโภคไม่อยากให้เรือประมงซึ่งเป็นต้นน้ำจอดล่มปัญหาของบ้านเราก็ต้องแก้อย่าให้คนบ้านอื่นมาช่วยแก้ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานะกระปังเหงมอำลาผบสี่เหล่าทัพไทยทัพบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกส่งมอบอำนาจการบังคับบัญชาในตำแหน่งผบทบให้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วผบทบคนใหม่ครับทัพเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือส่งมอบหน้าที่ผบทรให้กับพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานเป็นผบทรคนใหม่ครับทัพฟ้าพลอากาศเอกมนัสวงศ์วาดผู้บัญชาการทหารอากาศส่งมอบหน้าที่ผบทอให้กับพลอากาศเอกแอร์บุญสุทธิวันเป็นผบทอคนใหม่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งมอบหน้าที่ผบตรให้กับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นผบตรคนใหม่ครับต่อไปนี้ภาระพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนได้ส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับเฮเฮฮาฮาปะนะกะปังเหงมนะครับเจ้านายปูนปูน